อีกประเด็นหนึ่งที่เพื่อไทยบอกว่าถ้าเกิดตั้งรัฐบาลสำเร็จจริงๆสิ่งแรกที่จะทำคือการตั้งสสรและเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนมีความเป็นประชาธิปไตยนะครับเรื่องนี้ทางกลุ่มไอลอออกมาขอความชัดเจนครับว่าถ้าเกิดจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญจริงๆตอนนี้เนี่ยรู้คำถามที่จะมาใช้ในการทำประชามติมาถามประชาชนแล้วหรือควรจะให้ประชาชนทุกคนได้รู้คำถามล่วงหน้าก่อนครับ นายยิ่งชีพ อัชชานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่าไอลอพูดถึงประเด็นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เพื่อไทยแถลงว่าจะเป็นภารกิจแรกที่เพื่อไทยจะเริ่มทำโดยให้มีมติครม.ในการประชุมนัดแรกทันทีซึ่งหมายความว่าอาจจะเกิดการทำประชามติรอบแรกช่วงปลายปีนี้แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าคำถามประชามติมันเป็นอย่างไรจะถามว่ายังไงกันแน่ก็เลยอยากให้พรรคเพื่อไทยมีความชัดเจนเรื่องคำถามประชามติก่อนเข้าประชุมครม.ดังนั้นการจัดทำประชามติไม่ได้มีครั้งเดียวแน่ๆนะครับอย่างน้อยถ้าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมีการทำประชามติถามประชาชนอย่างน้อย3ครั้ง แล้วก็ยังมีกระบวนการที่ซับซ้อนไม่น้อยกว่า2ปีจึงมองได้ว่าการคืนอำนาจให้กับประชาชนคงไม่ได้คืนโดยเร็วและควรให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเห็นคำถามก่อน โดยคำถามที่สำคัญก็คือต้องไม่ซับซ้อนครับต้องมี2ประเด็นหลักๆก็คือ 1. การสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ต้องทำได้ทั้งฉบับเพราะมีความกังวลกันว่าสวเนี่ยอาจจะไปตั้งเงื่อนไขก็ได้ว่าอ๋อแก้รัฐธรรมนูญนะแต่ห้ามไปแตะต้องบางหมวดอย่างหมวดองค์กรอิสระอย่างเงี้ยห้ามไปแตะเขา และข้อกังวล ประเด็นหลักประเด็นที่2นะครับก็คือสสรต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้นคุณจะมาแต่งตั้งมาทำงุบงิบงุบงิบเงียบๆให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ไม่ได้นะครับ และก็ยังมีอีกข้อกังวลสำคัญก็คือไม่จำเป็นนะว่าต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่แล้วถึงจะยุบสภาได้ มองว่าตั้งสสรให้เสร็จก่อนสสรเสร็จแล้วเนี่ยยุบสภาเลือกตั้งใหม่ได้เลยไม่ต้องรอให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก่อนครับ
ให้อธิบายกระบวนการทั้งหมดให้ประชาชนเข้าใจด้วย ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นและมันจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนนะครับตามที่คุณตั้งใจไว้ตามที่คุณเห็นภาพไว้ข้อ2คือ ประชามติที่กำลังจะทำเนี่ยที่บอกว่าจะเร่งเนี่ย คำถามคืออะไร เปิดเลยได้ไหมแล้วท่านบอกว่าจะทำประชามติเรามีความกังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคำถามมันจะไม่ดี
ทางไอลอก็อยากได้ความโปร่งใสความชัดเจนนะครับ แล้วเดี๋ยววันมะรืนนี้ครับอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมไอลอและภาคประชาชนเตรียมจะเปิดตัวแคมเปญเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง 100% ให้ประชาชนเข้าชื่อเสนอประชามติได้นะครับโดยกำหนดคำถามเองตอนบ่าย 3 โมงที่หอศิลป์กรุงเทพครับ